อ้าวมาขายอะไรคะ
มาขายตุ๊กตาค่ะ ถ้ากดตรงนี้นะคะ มันจะยิ้มด้วยดูความพิเศษนะคะ
มาขายตุ๊กตา
อันนี้มันเป็นของแท้นะคะ จะให้ดูนะคะ ตัวใหญ่มาก
ค่ะ
เท่าเด็กเลยนะคะ นี่ดูนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ มันจะยิ้มนะ
อ๋อ พอกดแล้วมันปักอ๋ออ้าปากได้อ้าปากได้
อ้าปาก
ร้องเคนบาร์บี้หน่อยสิโอ้ โอ้ย
นี่นะคะ
บาร์บี้ชื่ออะไรคะ
บาร์บี้ตัวนี้ชื่อว่ากาลเกต
กาลเกตนะคะบาร์บี้
ตัว ละ 10,000 บาทค่ะ
ตัวละ10,000
ขายได้ไปแล้ว1 ล้าน
แล้วคะโอ้ยเดี๋ยวนะขอเล่นกับบาร์บี้หน่อย จริง
บาร์บี้มี
อ๋อ มันยิ้มได้ แล้วมันกัดได้ไหมมันกัดได้ไหม
นี่ ทุกคนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกัดได้ไหม
กัดได้นะคะ
ว้า ยกัดได้กัดได้
แล้ว ตัวนี้กัดเจ็บด้วยนะคะ อ่ะ จะบอกว่าเป็นเพศหญิงนะคะ ดูนะคะ
ว้าย ว้าย เฮ้ยมันหัวเราะได้อ่ะ ไปเคนไป เอาตัวหนึ่งเคนไปเลย เป็นเพศหญิงเหรอคะ
นี่และแถมมีตุ๊กตาของตัวมันด้วยนะคะลูกค่ะลูก
ไหน บอกมันอ้าปากดิ เดี๋ยวก่อนลูกอ้า อ้า อ้าอ๋อ
มันสามารถกัดได้ด้วยนะคะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้นะคะ ตัวละ1 ล้านบาทถ้า4 เดือนนะคะ10 บาทเท่านั้น
ค่ะ อ๋อ อันนี้กี่เดือนแล้วคะแบบไปอายเขาปิดไว้ก่อน
4 เดือน 10 บาท อันนี้ 10 เดือนนะคะ อันนี้ 10 เดือน
แล้วก็ เฮ้ยปิดปิดปิด